สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เราก็ เตรียมงานนะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมงานแล้วก็ ความพร้อมแล้วนะคะ ความพร้อมทางฝั่งแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมฝั่งแม่บ้านก็จะซ้อมรับนะคะฝั่งนี้เราก็จะซ้อม รับนะคะ รับเงินขวัญถุงพระราชทาน ซึ่งเป็นพิธีสำคัญเราก็ต้อง save ให้ดีนะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จัดแถวแล้ววะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนางรำเรานะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ ของคุณแม่ของแผ่นดินนะคะ นานๆที่มีครั้งเดียวนะคะ ในอำเภอบ้านม่วงเรา 98 หมู่บ้านนะคะสรศรีก็เป็นบ้านที่ ได้รับนะคะ กองทุนแม่เป็น บ้านที่ 22 นะคะ กองทุนที่ 22 นะคะ ก็นับว่า ค่ะเป็น บุญของสรศรีนะคะ ที่ได้โครงการนี้มาเรามาต่อยอดนะคะ มาดูนะคะ โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินเราจะต่อยอด ได้เท่าไหร่นะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ FC ค่ะ งานเรานะคะ 99.99%แล้วนะคะ ยังไม่ร้อยนะคะ เหลืออีก 1%นะคะ ยังไม่ตรวจเลยนะคะ หัวหน้าทางพัฒนาชุมชนเราก็มาดูแลนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาดู นางรำซ้อมก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ
อยู่บ่พอได้เพิ่นบ่ บ่พอได้เพิ่นบ่ ชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินชัยในครองการดี พระราชินี ท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไปทรงพระราชทานไว้กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้านทุกคนมาร่วมแรง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ยาเสพติดคอยแอบแฝงขจัดให้พ้นชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ข้าเจ้าเจ้าเหนือได้ปึงประลองตัวเอง ไม่หวาดกลัวเกรงช่วยกันแก้ปัญหา คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัยจากยา คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัยจากยา ปวงประชารอดพ้นจากยามารุกราน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 พี่น้องชาวใต้มีขวัญและกำลังใจ ด้วยน้ำพระทัยที่ได้ทรงพระเมตตา กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า ปกป้องช่วยล่าให้พ้นจากยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 จะเป็นหลักชัยของคนไทยทั้งชาติ พ้องประชาราษฎร์ได้อยู่ดีกินดี อยู่อย่างพอเพียงไทยรุ่งเรืองทุกที่ อยู่อย่างพอเพียงไทยรุ่งเรืองทุกที่ ด้วยพระบารมีเป็นมิ่งขวัญเมืองสืบไป กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่ งใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน